ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ชื่อว่า ต้นไม้ยักษ์นะครับ เป็น สถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ ของจังหวัดอุทัยธานีนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ เป็นบรรยากาศที่ ลานจอดรถนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เชิงอนุรักษ์ที่ชื่อว่าต้นไม้ยักษ์นะครับ ของจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ต้นไม้ต้นไม้ยักษ์นี่แบบว่า
ครับนี่ก็เป็นบริเวณปากทางนะครับ ต้นไม้ยักษ์ที่เราเข้ามา ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ เต็มไปด้วยต้นไม้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีต้นหมากแล้วก็ต้นไม้ต่างๆนะครับ ถึงแล้วครับเพื่อนๆต้นไม้ยักษ์ครับ นี่ครับใหญ่มากเลย
ก็มันดังแชทแล้ว อืม ตั้งเวลามันต้องนี่
ครับตรงนี้ก็เต็มไปด้วยบริเวณ อ่า ต้นไม้ยักษ์ก็เต็มไปด้วยบริเวณ นี่ก็เต็มไปด้วยต้นหมากนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีสถานที่ไว้ให้เรา นั่งเล่นด้วยนะครับ เพื่อนๆ ครับเดี๋ยวเราจะเดินดูกัน อีกสักพักหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราชมต้นไม้ยักษ์นะครับ ภายในบริเวณนี้ก็ร่มเย็นมากเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นแผนที่นะครับ แผนที่โดยสังเขปนะครับ ซึ่งถ้าออกจากที่นี่ไปนะครับใกล้ที่สุดนะครับแหล่งท่องเที่ยวก็จะเป็น บริเวณของอ ทางด้าน วัดเขาวงนะครับอุทัยธานีนะครับ
ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ภายใน ต้นไม้ยักษ์นะครับที่พามาชมนะครับ เป็น รุกขชาตินะครับที่อยู่ใน จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่มาแวะชมคลิปให้นะครับ คลิปต่อไปนะครับเราจะไปจังหวัดไหนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ